มาครับทุกคน วันนี้เรามีกล่องใหญ่เลยนี่ กับกล่อง BX-46 ครับ Infinity Stadium ไม่รู้เขาใช้ชื่อไหนเหมือนกันนะ ขอเรียกว่า Infinity แล้วกัน ปังบังมิดเป็นไง สุดยอด กล่องใหญ่มาก ค่าส่งแบบมหาศาล ส่งตรงจากญี่ปุ่นครับ มาเรามาลองแกะกันเลยดีกว่า อยากเล่นแล้วเนี่ย ก่อนอื่นเลยครับ ใช้คัตเตอร์อย่างระมัดระวังนะครับน้องๆ จูบุจูบุช่วยแกะเหรอ น่แกะฝั่งไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ โอ้ยเปิดมาก็จะขาดเลย ปึ๊บ ว้าว แล้วใหญ่ซะด้วย โอ้ โอ้โห หมูช่วยหน่อยอึ๊บ อึ๊บ ตัวสนใจอะไรครับเนี่ย อึ๊บอึ๊บ ไป พอเราไปกัน พอไปก่อน โอ้สำรวจแล้วตอนนี้เข้าไปเลยโอ้ยขาดขาด โอ้ นะครับ ปึ๊บโหใหญ่จัด ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเอาไว้ก่อนนะครับมีสนามนะ ก็โอเคหยิบมันที่แกะง่ายก่อนกันมี สายชุด2อันเป็นแบบธรรมดานะครับ ใช้2ตัวนะครับเป็น ชื่อว่า Cobalt Deck Cobalt Deck 960 บิตลัดครับ ที่2เป็น Ghost Tackle 770 บิต Taper ครับ โอเคประมาณนี้ เป็นที่ชูด2สีครับ เป็น ดำเขียวมิ้นท์กับ สีแดงขาว ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวล็อกนะครับที่ให้มาอยู่ในซองเดียวกับโค้ดที่เอาไว้สแกนในแอปนะ ปึ๊บเอา ใหญ่จัดเอาไว้จู นี่ครับเขาแยกอันนี้มาให้ อันนี้ไม่น่าติดยากแล้วมั้ง จากรอบที่แล้วนะครับที่เราติดDouble Extreme กันแบบงงๆนะ อันนี้ติดง่ายง่ายเยอะเลย หน้าตาเหมือนกันสองฝั่งเดี๋ยวเราแกะไอตัวล็อกก่อน ตัวล็อกตัวล็อกตัวล็อก นะครับนี่ครับตัวล็อกใส่ไปเลย เหมือนกันบัว น่าจะเหมือนกันนะ โอเค โอ้น่าจะเป็น รุ่นที่ใส่ยากสุดเลย อยากใส่เยอะมันก็โอเคประมาณนี้นี่เรียบร้อยเป็นไงใหญ่มากนะครับเนี่ย เราลองเทียบกับตัวเบกัน เราขอแกะแต่เบแล้วกันที่ชูเราอาจจะ ไม่ได้ใช้เพราะเราใช้ที่ชูเชือก Ghost Tackle ก่อนเลย 770 บิต taper taper นี้สีสวยดี นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยเลยสวยเลยอันนี้น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เบสที่มองด้านใต้คล้ายๆนี่นะ Black Shell Cobalt Deck สีแดง นะครับ Cobalt Deck สีแดงโอ้โหสวยจัด เราจะได้มีโอ้ยข้างล่างเป็น glitter ด้วยเห็นป่ะ เป็น glitter นี่ สวยจัดสวยจัด เฮ้ยเท่เลย960ลัดมีลัดสีอื่นสักที นะครับ นี่ โอ้โหเทียบกับเบ เทียบกับเบเห็นปะวะ ดู นี่เทียบกับเบ เบแค่นี้ เบแค่นี้ ก็มีประมาณนี้ครับมีสนามแล้วก็มีที่ชูดแล้วก็ beyblade นะครับ สีสวยเลยอันนี้คุ้มมากเดี๋ยวเราลองสนามใหม่ไปวางที่ฐานวาง beyblade ที่เราเล่นกันตามเลยครับ ไปกันไปกัน ไปกันไปกัน